เหมือนค่ะ อย่าเถียงค่ะ
ชวนน้องอิงกินมาม่าแต่ก็อยากรู้ว่าถ้าเราทำมาม่าตามหน้าซองเนี่ยต้องใช้งบกี่บาท ก็เลยชวนน้องอิงมาซื้อวัตถุดิบที่แมคโครฟู้ดเซอร์วิสโซนที่เราเลือกจะไปเดินก่อนเลยก็คือโซนอาหารทะเล มีกุ้งมากมายหลายชนิด แต่วันนี้เราเลือกกุ้งขาวมาทำกันค่ะ เพราะหน้าตาเหมือนหน้าซองมากที่สุด ราคาน้องกุ้งที่เราซื้อในวันนี้ 84 บาทจุด75 สตางค์ เราได้แวะซื้อวัตถุดิบที่เหลือ ราคาวัตถุดิบทั้งหมดก็คือ 207 บาท วันนี้เราจะทำทั้งหมด 2 ถ้วยนะคะ วัตถุดิบมีทั้งใบมะกรูด ใบผักชี เห็ดฟาง พริก กุ้ง ต้นตะไคร้ เป็นยังไงบ้างคะทำมาม่าตามหน้าซอง เหมือนไหม
เราก็ได้มาแล้วนะคะ ต้มยำกุ้ง หน้าตาเหมือนหน้าซองต้มยำกุ้งนะคะ แต่กุ้งเราอาจจะใหญ่กว่านิดหน่อยนะคะ ไม่หน่อยสิ
พี่ว่าก็ยังไม่เหมือน ถึงจะเป็นกุ้งเหมือนกันก็ไม่เหมือน
เหมือนค่ะ อย่าเถียงค่ะ
นี่สิเหมือน
เอ้ยพี่ตังก็จ่ายเองแล้วกันนะคะ บินรอบนี้
ถ้าทำให้เหมือนเลย ถ้วยละ 103 บาท 50 สตางค์
ก็ไม่รู้สินะ